สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนเด้อสู่หมองและสู่บอน สบายดียามเช้าพี่น้องจ๋า อันมาเมาหมักสลีแม่น้องอ้อนพี่น้อง เมาหมักสลีแม่น้องอ้อนพี่น้องห้าร้อยบาทพี่น้อง กะซื้อซื้อซอยเพิ่นเนาะ ก่อนอื่นหมดก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณป้าใหญ่ใจดีหลายๆเด้อคุณป้าคนสวยที่ support ซื้อบักสลีซอยแม่น้องอ้อนเพิ่นเนาะ แม่น้องอ้อนกับเพิ่นไปซอยเวียกเลย แม่ต้ามาแต่หน้าบ่ทันไปโหดพัก เพิ่นก็จัดให้เรียบร้อยพี่น้องจ๋า แม่ต้าไล่ให้เพิ่นกะทงละเศร้าบาทพี่น้อง ขอให้คุณป้าอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อป้าเด้อ แม่ต้าก็สิเอาไปอ่ะ แบ่งให้แม่ยายเงิงกับสาวอินแน่เนาะแล้วก็แม่ต้าแน่เพิ่นว่า สามคนพี่น้องก็สิไปแบ่งกันสิได้คนละจักถุงพี่น้องป้าเด้อ ไปเด้อพี่น้องไปนำกันพี่น้องไปนำกันไปเบิ่งนำกันแม่ต้าสิจัดแบ่งแล้วก็ไปส่งให้ยายเงิงนำพี่น้อง นี่พี่น้องส่งหน่อยกับน้องอ้อยสิจะไปส่งนะบ้าน <laughs> แม่ต้าได้สิบสองยายเงิงก็ได้สิบสองสาวอินได้ถุงหนึ่งหามาอักแม่ต้าจัดให้ ยายเงิงก็ได้สิบสองเด้อคุณป้า คนละครึ่งกับแม่ต้า ขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อขอให้ป้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้หั่งให้มี ขึ้นกว่าเก่าเนาะ เจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงานและก็การเงินทุกอย่าง แล้วแม่ตาสิเอามือก่อนพี่น้องแล้วก็สิไปส่งมันยังเงิงอีก โอ้ส่งหน่อยก็หิว มะเขือเด้อมะเขือเด้อมะเขือเด้อจ้าใครต้องการสั่งมาได้เด้อทงหาพันหาพันแม่ตาจัดส่งเด้อแถวบ้านใกล้ มะเขืองามๆมีแต่หมักอ่อนๆเลยเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อสั่งเข้ามาสั่งเข้ามาพี่น้อง สั่งจองเข้ามาได้เด้อมะเขือมะเขือ อืมหมักอ่อนๆหมักอ่อนๆหมักอ่อนๆหลานสาวว่ะ จัดมาเด้อพี่น้องจัดมาเด้อมะเขือมะเขือ เมื่อวานนี้ไปขายหมักพริกพี่น้องมันนี่สิไปขายมะเขือ พอแหละตอนแรงเวลาว่างๆพอแหละพี่น้อง สั่งเข้ามาได้เด้อมีทั้งหมักเขือข้างกบแล้วก็หมักเขือขาวเด้อพี่น้องจัดสั่งเข้ามาเด้อสั่งเข้ามาเด้อ หมักเขืองามๆเลย บ่ได้เบิดแต่เท่านี้เด้อโหโหยังอยู่กระสอบพอ ให้เบิ่ง พูน มะเขือมะเขือสั่งจ้องเข้ามาได้สั่งจ้องเข้ามาได้เด้อ ทงหาพันหาพันอยู่ในบ้านแม่ต้าเลาะส่ง เงินบาทกับสิบบาทสิบบาท สั่งมาได้สั่งมาได้เด้อออเดอร์มะเขือเด้อมันนี่เด้อ จัดส่งเข้ามาเด้อ ทักแชทเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อทางเฟซแม่ต้า มะเขือมะเขือ ใครจะเอาสั่งมาสั่งมา เดี๋ยวสิเลาะส่งให้เด้อ มะเขือข้างกบมะเขือขาวมีทั้งขาวแล้วก็มีทั้งเขียว สุบแสบเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ต้ม ต้มป่นใส่กับปลา ใส่ในงาไปพร้อมเด้อขัวในงาใส่น้ำ เนียนแซ่บแซ่บพี่น้อง อย่าลืมอย่าลืมสั่งจองเข้ามาได้เด้อ ไปเก็บผักติ้วให้มันยังเงิงพี่น้อง เต็มถุงบักใหญ่ โอ้ สามสี่ใส่นะแกงเขียด เอาไปเก็บอยู่นี่แหละ นี่ป่า นี่แต่ต้นติ้ว <coughs> เอาเลยสิไปส่งเพิ่นเลย มีบักพริกแล้วกับบักสลีพี่น้อง ดีสอบหนึ่งแล้วผักติ้วอ่อน เดี๋ยวพี่น้องไปนำกันพี่น้องเอ้ย และสวนมันยังอันเฮือนมันยังเงิงไปเลยพี่น้องเอ้ย เฮือนมันยังเงิงเด้อพี่น้องเด้อเจอกันอยู่พุ่นพี่น้อง แม่ต้าก็ รีบไปรีบมาสิไปซอยเวียกกระเจ้าพี่น้องเอ้ยทางงานแจกกระเจ้าแน่ เลยจัดส่งแต่เช้าแน่พี่น้องไปเด้อไปนำกันพี่น้องจ้า พี่น้อง มามาเฮือนมันยังเงิงเลยพี่น้อง เต็มสอบพี่น้อง หมักโพดแล้วก็หมักพริกน้ำพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแต่หมักโพดได้เต็มสอบ มาแล้วเอาก็จะมาส่งเขาแล้วสิไปเวียกเลยเนี่ย <laughs> แล่นเรียกสนั่นเลย นี่มาหอดแล้วบักพริกแน่พริกสิบกว่าทง
เออ
บักสลีก็สิบกว่าทง
อย่ามาบายเด้อลูกอย่าบายเด้อ มันเช็คได้
บักซีลี่น่ะเพิ่นแบ่งให้เฮาแน่แล้วก็ไปให้เซาอินแน่
เออ
ให้
แบ่งแล้วละบ่
แม่นแบ่งแล้วล่ะ
โดยโดยโดย
อันบักพริกนะมาให้เจ้าตากเพิ่นน่ะ
สบายดีพี่น้องเมื่อกว่าเมื่อกว่านี่เพิ่น
เอาไปขายบ่เบิดวัน
เออ
มาแล้วเพิ่นซื้อซอยเพิ่นให้เอามาให้เจ้าตาก
เออ
อันนั้นน่ะมักสลีนะ
ขอบใจเด้อลูกเด้อให้บุญขันหนักชูให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอยากจะได้ความขายอยู่อยากสุมีแหละ
จ้าเถอะ
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้
อันนั้นน่ะพักติ้วมาแวะเก็บให้หน้าหนทาง <laughs> ติ้วอ่อน
อ เงินไหลน่องท่องไหลเข่าเอา อยู่ถูกมื้อถูกวันแหละไหลเข่าเรื่อยๆแหละคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ชมความมุ่งมั่นปรารถนา
สาธุ สมพรปากมันอย่างเงิงเด้อ
เออ คิดอยากได้เงินก็ให้ได้เงินหลายๆเนาะคิดอยากได้หยังก็ให้ได้ชมความมุ่งมั่นปรารถนาแหละสาธุให้บุญขันนะชู อยู่ดีมีแห้งหมันยืนหมันยืนเด้อ
สาธุ
หมันยืนรุ่งเรือง โตมากระโปดกันกินต้มกินไป
อืม อืม
เจ็ดหวานกินบ่
เออ
แม่น
กูอยากหวานก็กินหวานเห็ดหวาน
โอ้ อันนั่นก็ดูก็ห่อกาบกิน
เออมีแต่ทงสิบพันบ่เพิ่นเฮ็ดนี่
แม่นอันเท่าไรทงละเศร้าบาทพอเราจ่ายเป็นเงินกีบตั้งซอยเพิ่น
เออ เออ
บักสลี่ให้เดียวหนึ่งดอก
โอ้
ให้เดียวก็
พันน้ำผึ้งบ่เท้า
แม่น
หวานนะคันพันน้ำผึ้ง
อืมแซ่บแหละ
หวานอยู่ไหน
หวานบ่
แล้วอันพันน้ำผึ้งแล้วซื้ออันทุ่งละอันสี่ร้อยพุ่นนะ
โอ
เออ้แบ่งกันกับแม่คำมีคนละสองร้อยไปปลูก
เออ ของเพิ่นน่ะเด้จ้ะแม่มีเด้จ้ะ
ยังให้ได้แก่เพิ่นปลูกน้ำล้างเขา
โอ้
หาใกล้แล้วแหละเอาแม่มีกะ
โอ้
<coughs> เฮาก็
ต้องเฮาก็สิตากต่อ
เฮาก็ตื่นมาแล่นลงโฮดพักไปเช้า แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวมาส่งในเมื่อก็สิไปเฮือนนั่นจ่อยก็เจ้าอยู่วิอักอยู่พู้นแหละเฮือนบุญนั่นแหละ
โอ
โอ้เงินพอ้นั่งนิกนะ
แม่น พ่อเพิ่นผัดค่าสวน
เพิ่นตั้งมื้อนี้บ่
แม่นมื้อนี้แหละเมื่อวานนี่ก็ไปซอยก็เจ้าห่อข้าวต้ม
มื้อนี้วันหยังวันพุธบ่
แม่น
นั่นพูด
มันพูดมัน
เออเห็นนิกมันบอกว่าวันพุธ
ห่อข้าวต้มแล้วแล้วก็ใส่ขนมแล้วแล้วก็เฮาก็ลงมาวัน อืม
เออ แม่นทางบ้านพี่ก็ไปยั่วๆเนาะ
วันนี้ก็ แม่น
ตั้งแจกกันบาเพชรเลิกกับพออ้อมต่อ
อืม อืม
หากะเลิกว่านนี่
แม่น
ถ้าบอกว่าที่บ่ายๆเลยสิไป
มัน
แม่นจักสิโง่หน้าโง่หลังยังวะ
เดี๋ยวสิไปโม่
เออ
โอ้ยว่ะ
เท่านั้น
เป็นยั่วยั่ว
คันใจพอเพิ่นไปบัดเผาสวนบัด
อืม
สวนกับป้าก็บ่ได้
อืมแม่นนั่นแหละ งัวควายปล่อยเขาปล่อยสู่มือนี่ป้าบ่ได้ได้จังหน่อย
แม่นงัวก็เจ้า งัวบัดงัวอีรอได้เอาข้อเอาข้อกาดเบิ่งหัวนี่ได้เลยแม่น
อืม
ดง ป้าโทว่าป้าบ่ได้ดอกแนวนี่ว่ะ
มา
ให้พ่อเพิ่นขาย
มาพริกกะขายกระทงซาบาทด้วยบ่นี่
แม่นเฮาไปขายก็ได้
โอ้ ทงซาบาทเฮาเฮาเว้าเงินบาทเนาะไม่งั้นก็เว้าเงินบาทมันจะง่ายตัวเจ็ดแม่ค่ะ
แต่ว่ามัน แม่นมันได้ มันได้อัน หลายเติบอยู่แต่ว่ามันได้ขายหลายเติบแต่ว่ามันหลายคนไปขายวัน
โอ้ยคือมันเปิดพัดลมหัวเออ
เออ
แม่
ฮะ
ให้มันเปิดพัดลมหัว
สี่เจ้า
ว่า
อาก
มันน่ะแหละเขาบอกโค
มาเมื่อวานนี่มืดซุ่มล่าวนะใกล้มานี่ปุ้ยเฮารถย่านจักสิว่าหยังวิทย์รถว่าซั่นนะ
ญาติ ว่ามัน มันสองคนเรียงกันเนาะ
โอ้ยตายแล้วว่ะเออใจได้อย่ามาหลอกมาหลอนเถอะเด้อลูกเอ้ยยังไงได้ย่านแฮง มืดซุ่มล่าว ห้าโมงยังอยู่ผู้
เออ
ยังอยู่ตลาดผู้
โอ้ตลาดบ้านข้านน่ะ
วัน ตลาดบ้านดงหั่นน่ะ
บ้านดงน่ะ
เออบัดขึ้นมาแล้ว
ผู้เดียว
เออมืดชุมเล่าแล้วยังว่าอยู่เด้อประสาทนะบิดประสันเลย <laughs> นี่นะ เอ้ยบ่มา
ย่านแห้งปะบโทให้
มาบ่ปรับคนอันบ่ปรับคนมาเด้ว่าทางนี้กะ
เออ ใครดอกมันช่วงใกล้
กะ กะข้าวเดียวหนึ่งแล่นบิดมาข้าวหนึ่งก็ฮอดเฮือนประชาอีแหละ
เออ เออ
ที่ซ้ำมันเด้อบุ้มก็ยายเล่เด้อเนาะที่เพิ่นเพิ่นมาแต่เกาะมาแต่เซ็งใช่บ่บุ้มก็เด้ยายเล่เพิ่นมาแต่ขายไก่ใช่บ่
เออ โอ้ยทางบ้าน
อืม
เมืองคุ้มผมมาทางผม
เออ ทางเมืองกูนี่นะนี่บ้านอัน
บ้านด่าน
บ้านอันขะยองนี่มาฮอดป่าขะยองค่ะเด้
เออ
อืม
ยายเล่กับพวกย่านพอยายเล่แนมเห็นไผตาหลดเออบุ้มเออบุ้มก็แนมเห็นไผตาหลดก็เข้าไหลเออบุ้มก็บ่บีดว่าซั่นยายเล่ไหลบ่อยากทันแต่ก็จะตาดูนแต่ยังไม่ได้หมู่
อืม เออ <laughs>
ต่างคนต่างไหลกันนะบุ้มบอกว่าคนโหลดน้ำโหลดอืมคนนั่งโหลดแนมเฮ็ดไพ่บูหูท่านนี่ก็บีบอาจารย์เย่เล่ผู้อยากน้ำท่านอยากมีหมู่แล้วก็บีบน้ำก้น
คนไร อ่า อ่า มาแล้วมาทานกันอยู่ไสบ่
ท่านกันอยู่กัน
<laughs> จังฮู้จักบ่
เออบุ้มก็ว่าคนไหลเออบุ้ม
อ่า
ขี่รถจักร
ห้องบ่จักกันเนาะ
อ่า
เออบุ้มก็ว่าคนไหลท่าน
มากับบิดแล้วน่ะ
อันนี้ก็มาฮอดหันก็บิดเตี้ยดแล้วข้าวหนึ่งฮอดเฮือนภาษาก็มีแห้งแน่ว่าเนี่ย
นี่ก็บีบ
แม่นั่นแหละข้าวเดียวหนึ่ง
เออ แม่น
เออ กับ มันบ่มันบ่เป็นตาย่านคือพี่ประชานะบ่ได้เอามันประชานะบ่มันอยู่หกอยู่ดงอยู่ห้อง
แม่น มันหกอันนั้น หาหาทอดแต่มันมืดนี่แหละ
กับไกลคนอีกไกลคนอีก
คัน เฮาว่าโอ้ยว่าคันจองรถกูนี่จังได้กูก็ห้องภาษายบ่แล้ว <laughs> ย่านห้องเทิงเฮือนภาษายอยู่เด้อก็มาจองรถเนาะในว่าบ้านเนี่ยย่าน
ว่าแม่นั่นแหละ
บ่เฮาย่านนี่แหละปะมื้อมาเฮ็ดน้ำกระปุ้นเฮาเมื่อบ่ได้มื้อนั่นน่ะ
บ่คันเฮาย่านเฮาบ่ต้องอัน
อ้าว
ไล่เครื่องใช่ไหม
เฮาบ่ต้องเลี้ยวออกแต่
ไว้แล้วแล้วแล้ว
ข้าง
นี่มันนะ
เฮ็ดเตี้ยไปเลย
แล้วสิไล่
บ่ได้เลี้ยวแล้ว
ตาก็เฮ็ด เออ
ตาเน็กอย่างเดียวแล้วหักย่าน
เข้าผัดย่านผัดเข้าไปแนมหนาเนี่ยแล้วหันน้ำตาดีไหลค่ะบีบโต
มื้อมาเฮ็ดน้ำกระปุ้นเฮือนบ่ควันน่ะเก้าโมงครึ่งนี่แหละ
แต่ บ่เห็นบ่เฮา
บ่ควันจนมาส่งเฮือน
อัน อันผีดึงหมอนหั่นน่ะ
เออ
เฮาจนบ่ติงนี่ฮะตาเฮาก็เลี้ยวก็แต่พาบ่เลี้ยวไปไส
<laughs> เออ
เฮาย่านมันผึ่งวึ่งใหญ่
เออ
กินแล้วแล้วของ
อันนี้มันก็ย่านคือกันนั่นแหละแต่ว่า
อืม
ตะกกน่ะนาดบ่ควันน่ะโอ้ยสามแยกเฮือนยาเขียวว่ะ
เออเออ
ปัดต่อไปต่อมามาเฮือนไผก็ปิดไปแล้วโอ้ยสามแยกของเฮียนว่ะแล้วก็ไปเลยไปฮอดสามแยกของเฮียนห่วยมันมืดคือ
เออ
ยังก็บ่ยังฮอดเฮือนได้ช่วยว่าบาดนี่ฮอดเฮือนไปส่งมื้อนะ <laughs> มันเย็นเด้มิดชะม้อยบ่แหละคนปิดเฮือนนอนบ่แหละ
ป้าผัดกินยาเลยเนาะ
ว่ามันเย็นได้บัดเบานุกบัดฮักเอาลงห้วยเฮาย่านติบาดนี่
โอ้ย
มื้อนั่นน่ะโอ้ยว่า
อืม
อย่าว่าติไปเลาะทางแซ่โอ้ยบ่ไหวเด้อว่ะ
เมื่อว่าเดือนจะบอก
แม่นฮอดเฮือนเด้อสู้เด้อว่ะ
กินยังอีพอน่ะ
ดีโด
ดีโด้
เออ
เฮ้ย
ปิงโป้เอาให้
ตาปีโป้
ปิงโป้ เอาให้กะนั่งกินนั่งเลี้ยใช่ไหม
อืม
เออเอาไหม
แก้บ่ได้
อืม
เออ
เออได้เขียวกระซักกระซอด
เอาไหม
เออ เอาแขวยังบ่ได้ปรุงหลายติ
หกเหลี่ยม
เออ
ถ้าเทิง
เอาเรื่องสี่
ถ้าหลุมซอง
เฮาก็สิได้กลับแล้วได้พี่น้องเอ้ย
อืมสบายดีพี่น้อง
ลาแล้วได้เมื่ออันเวียกอีกก่อนสำหรับคลิปนี้แม่ตาลาเลยพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดี
อืม แม่ สบายดี